เที่ยวสวนมะพร้าวกัน ชัวร์ มีมาเยี่ยมมาดูชมเตาตาลดูนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกัน อันนี้กำลังคน Tu veux plus? Tu veux plus faire?
Tu veux plus le faire pour la photo?
<laughs>
Bah vas-y, fais-le.
Attends, faut attendre.
Oh. Très bonne qualité. Il n'est pas salé.
C'est pas salé.
Il est sucré. Tu vois?
Ah, c'est les cocos après, vous faites des bols?
Oui. อือหือ อือหือเตาอันนี้ โล100 โลจะได้20 โล น้ำตาล100 โลน้ำตาลสด100 โลจะได้น้ำตาลปี๊บอยู่20 โล โอ้นักท่องเที่ยวเต็มเลยวันนี้นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะ
วันนี้เยอะ
เออ
ช่วงนี้เยอะหน่อย
เขามาดูนี่นะดูน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย อันนี้ได้100 โลได้20 โลใช่ไหมเฮีย
ได้20
อย่างที่เข้าใจแหละนักท่องเที่ยวเนี่ยดูเขามาเที่ยวกัน ดูฮะ80 ต้นได้100 โล โอ้โห นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก แหล่งท่องเที่ยวชุมชนของเมืองอัมพวาสมุทรสงครามนะ ปลา นี่ปลาอะไรเนี่ยไม่เห็นตัวปลาปลาทับทิมปะ
มีหลายปลาค่ะ แต่ปลาทับทิมไม่ค่อยมีปลาสวาย
ในนี้เหรอ
มีหลายปลาเยอะเลยค่ะ
ในนี้นะมีปลาสวาย มองไม่เห็นปลาแต่ปลาเยอะเขาบอกพี่ก็บอก
ต้นที่ห่างกันสองคนมันใหญ่มาก
ฮะ โอ้นี่แหล่งช้อปปิ้ง ช่วงนี้สบายหน่อยเนาะนักเที่ยวเยอะเนาะ
น้ำหอม น้ำหอมอ่ะน้ำหอมใช่
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้ มันที่มารับชมทุก ไลค์ทุกแชร์สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาเที่ยวคลิปสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากมา เที่ยว โรงงานไม่ใช่โรงงานบ้านที่เขาผลิตน้ำตาลมะพร้าวนะเป็นโซนที่ แหล่งท่องเที่ยวชุมชนของอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับผม